ท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้ผมติดปัญหาแล้วนะฮะ คือดูนะ เดี๋ยวผมจะโหลด mod GTA V Zombie ให้พวกให้ดูนะท่านผู้ชม ซึ่งมันหลุดนะท่านผู้ชม ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรนะ เดี๋ยวผมจะโหลดให้ดูก็แล้วกัน สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็ค้างนะฮะ น่ะค้างแล้วท่านผู้ชม ซึ่งเชี่ยอะไรเนี่ย โอเค อย่างที่เห็นไปในต้นคลิปนะท่านผู้ชมนะ มันเกิดอาการค้างนะท่านผู้ชม ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเพราะอะไรนะ ใช่ คือผมเข้าไปบริเวณใกล้ๆบ้านเนี่ย คือเกมมันจะหลุดเลยนะ ถ้าออกมาข้างนอกนี่คือไม่เป็นไรฮะ นั่นแหละ คือมันจะหลุด มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ผมก็เลยแบบต้องได้เล่นใหม่นะท่านผู้ชม ซึ่งของทุกอย่างเราก็หายหมดเลยนะ ใช่ หายหมด แล้วก็พวกนี้ก็หายหมดนะ คือเราเก็บของใหม่หมดเลย แต่ว่ายังดีที่ผมได้ save แบบว่าในโทรศัพท์เนี่ย นี่ มันยังมีปืนตัวนี้เหลือหลงเหลืออยู่นะท่านผู้ชม นี่ฮะ ใช่ฮะ มันยังมีปืนตัวนี้เหลือให้เราอยู่นะฮะ ยังดีที่เราแบบพอมีเอาไว้ป้องกันตัวอยู่นะท่านผู้ชม โอเค เราก็ต้องมาเก็บของอะไรใหม่เลยนะท่านผู้ชมนะ อ้าวกูยิงอะไรไม่ยิงไม่โดนใช่ไหมโอเค ผู้ survival เกิดนะ ตอนนี้เราก็ต้องแบบรีเก็บของใหม่เลย เออ โอ้โห แบบเอาเอาง่ายๆคือถ้ามันไม่หลุดเนี่ย ของเราฟูมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะ มันมาหลุด ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรนะ เออ คือไป warp ที่อื่นหรือว่าไปไปโหลด map ที่อื่นจาก map เก่าของเราอะนะ คือมันเป็นมันไม่เป็นไรนะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้ามาโหลดใกล้ๆบ้านหรือว่าเราโหลดจากที่อื่นแล้วขี่มาใกล้ๆบ้านเนี่ย มันจะหลุดเลยฮะ หรือว่ารายละเอียดมันเยอะเหรอ มันก็ไม่เยอะนะ หรือว่ารถเราเยอะเกินไปหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ อาจจะติดบั๊กหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่นะ หรือว่าถ้าเกิดเราลง mod ซอมบี้เนี่ย ถ้าเกิดเราขี่ไปบริเวณเนี่ย มันอาจจะหลุดก็เป็นได้นะ เออ โอเค ไม่เป็นไรช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวเราเริ่มเล่นใหม่เลยก็ได้นะ มันก็ไม่ได้จะยากหรือว่าติดปัญหาอะไรมากมายนะท่านผู้ชมนะ โอเค แต่ในตอนเนี้ยเราก็จะต้องฟาร์มไปก่อนนะ ใช่ เราต้องฟาร์มไปก่อน แล้วก็มีผู้รอดชีวิต ซึ่งเรายังไม่ยังแบบไปช่วยไม่ได้นะตอนนี้ แล้วคือผมไม่มีรถไม่มีอะไรเลยนะ ผมจะต้องฟาร์มจากพวกซอมบี้ก่อน เฮ้ย loot drop มาอยู่ไหน โอ้โหทำไมมันอยู่ไกลจังวะ เฮ้ย ผู้รอดชีวิตอยู่ตรงนี้ด้วยวะ ผมไปเนี่ยมันจะทันหรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะข้ามเขานู่นไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหทำไมมันไกลจังวะ <laughs> ไกลมากนะผู้ชม เดี๋ยวเราลองดูว่าเราจะเดินไปได้หรือเปล่านะ ทำไมเก็บเออเก็บมา เก็บของมา โอเค เก็บของมาฮะ โอเคไปฮะ คือตอนนี้เรายังไม่มีของหรือว่าที่ไม่มีที่จะซ่อมรถได้เลยนะ ถ้าเกิดเป็นแบบที่แล้วเนี่ย คือเรามีค่อนข้างที่จะครบเลยนะ คือเราไม่ขาดแคลนเลยเอาง่ายๆ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วฮะ อืม โอเค แล้วผมก็ได้ไปเปลี่ยนชุดให้เทเวอร์ใหม่นะ เออ เปลี่ยนชุดเป็นชุดทหาร แล้วก็มีกระเป๋าสะพายนิดๆหน่อยๆนะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ผมว่าผมจะต้องหารถในการขึ้นไปข้างบนนู่นนะ เห็นไหม ผมจะขึ้นไปข้างบนนู่นว่าไปดูว่าข้างบนเนี่ยมันจะมีซอมบี้หรือเปล่า เออ โอเค ในในตัว map เนี่ย map ข้างบนเนี่ย ผมก็ได้ทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคลิปเอ่อพาท่องเที่ยวแล้วนะ ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะให้ในคลิปนี้อีกเลยแล้วกันนะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปท่องเที่ยวนะ อาจจะยังไม่รู้เนาะ เออว่ามันมีหรือไม่มีนะ โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในด้านล่างคลิปนี้เลยแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวมันซอมบี้วิ่ง ซอมบี้วิ่ง อะไรเจ๊วิ่งมาทำไม วิ่งมาทำไม วิ่งมาเจ๊ก็ตายดิเออเฮ้ยมาอีกแล้วอยู่ไหนวะ เสียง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 เอานี่ไงนี่ไงนี่ไงมาละอีเจ๊คนเดิมปะเนี่ยมึงมีมึงมีเฟดมึงมีเฟดเหรอวะโอ้สิบชิ้น อะไรวะเนี่ยพกอะไรมาบ้างวะเนี่ยสิบชิ้นเลยไอชิบหายผมว่า มันไม่น่าจะทันหรอกท่านผู้ชมอ่ะเห็นไหมมันหายแล้วนี่หว่าไอชิบหายมันหายตอนไหนวะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวรู้สึกว่าเหมือนจะมีโจรอยู่ใกล้ๆเราด้วย เดี๋ยวเราจะวิ่งไปหามันไหมเพื่อที่จะเอารถมันมานะเดี๋ยวลองดูตอนนี้เรายัง craft repair kit ไม่ได้แต่ว่า craft เป็น suppressor ได้นะหรือว่าเฮ้ยมาแล้ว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 อะไรอะไรโอ้โหโอ้โหโอ้โหตายไหมนี่กูกูตายไหมกูตายไหมมันตายก่อนนะโอเค เป็นไงล่ะมึง เป็นไงล่ะอย่าอย่าเล่นกับพี่เทเวอร์นะเว้ยไปฮะโอ้โหผมขี่มากับศพเลยเหรอวะ <laughs> ไอชิบหายโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะต้องไปรับผู้รอดชีวิตก่อนไหมไม่ดีกว่าไม่รับฮะเดี๋ยวมันเสียเวลานะฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนั้นเลยนะเดี๋ยวจะขึ้นไปดูว่าข้างบนนั้นน่ะมันมีซอมบี้หรือว่ามีผู้คนอะไรยังไงหรือเปล่านะท่านผู้ชมนะโอ้ขึ้นมามันก็มีอยู่นี่หว่าท่านผู้ชมมีเยอะด้วยท่านผู้ชมเออมีเยอะด้วย ใช่ใช่ใช่โอ้โหดีมากเลยฮะผมบอกเลยว่าดีมากๆแต่กว่าจะขึ้นมาได้นี่ก็สาหัสเอาการอยู่นะท่านผู้ชมนะ คือมันไกลนะท่านผู้ชมมันไม่ใช่หรอกมันไกลมาก ผมก็จะไม่ได้ขึ้นมาบ่อยหรอกฮะมันไกลเออจะขึ้นมาเฉพาะในยามที่แบบว่าอยากขึ้นมาสำรวจนะท่านผู้ชมนะเออมันคงไม่มีอะไรสำรวจแล้วแหละดูเหมือนว่ามันจะเป็น loot drop นะท่านผู้ชมนะแต่ไม่เป็นไรผมไม่ได้ขึ้นมาแล้วผมขี้เกียจลงไปฮะ <laughs> เดี๋ยวเราฟาร์มก่อนนะเราฟาร์มจากพวกซอมบี้ก่อนนะเออจะฟาร์มจะจะฟาร์มจากพวกซอมบี้ก่อนแต่ไม่แน่ใจว่าข้างบนนี้มันไม่มีพวก loot drop weapon drop อะไรวะอ๋อมันก็มีสถานที่บ้านคนแล้วไงเออ แต่ผมคิดว่ามันก็คงไม่น่าจะมีแล้วล่ะนะเพราะว่ามันไม่ได้มีในในตัวเกมจริงๆแล้วก็คนสร้าง mod ซอมบี้เขาคงไม่ได้แบบ จะเอามาวางอยู่ข้างบนนี่หรอกเนาะผมคิดว่านะเออโอเคเดี๋ยวเราฟาร์มไปก่อนแล้วกันฟาร์มจากซอมบี้ไปก่อนพอมีแบบข้าวของให้เราแบบพอ craft นู่น craft นี่ได้ก่อนแล้วกันนะฮะเออโอเคเดี๋ยวผมใส่เป็นที่เก็บเสียงก่อนดีกว่าเพราะว่า มันรู้สึกแบบเสียงดังฮะ นี่เออใส่ที่เก็บเสียงมันยังแบบพอเบาหูลงมาหน่อยนะฮะนี่แหละท่านผู้ชมอย่างที่ผมบอกเนี่ยคืออย่างน้อยเราก็ยังมีปืนแบบพอสำไว้สำรองให้เราอยู่นะเออคือผม save ไว้อะเอาง่ายๆ save แบบทางโทรศัพท์มาเลยแบบ save พวกปืน save พวกอะไรไว้ให้นะฮะ เออมันก็ยังพอมีปืนให้เราอยู่มันยังแบบไม่ให้เราแบบไปหามาใหม่นะเออถ้าไปหามาใหม่เนี่ยคือผมยังขึ้นมาที่นี่ไม่ได้ฮะเราจะต้องหาปืนหาอะไรมาก่อนนะ โอเค แล้วก็อีกอย่างมันไม่แน่ใจด้วยว่าข้างบนนี้มันจะมีพวก loot drop ให้เราหรือเปล่านะ เออมันจะมีแค่ข้างล่างนะเท่าที่ผมคิดนะนะมันคงมาไม่ถึงตรงนี้หรอก โอเคปะเดี๋ยวเรา เดินทางต่อดีกว่าฮะก็ซอมบี้ก็ตายไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะโอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนตอนนี้เรานั่งมากับศพนะ เฮียไม่โคตรน่ากลัวมันจะกัดคอกูตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ไอ้ชิบหายโอเคไปต่อฮะเดี๋ยวเราจะลองไปดูตามบ้านนะว่ามันมีพวกซอมบี้หรือเปล่านะท่านผู้ชม นี่ปกติแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีพวกผู้คนมานั่งกินนะเออเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดู ว่ามันเป็นอะไรแถวเนี้ย มันมีอะไรให้เราสำรวจบ้างโอเค ในนี้ก็น่าจะเป็นร้านปกติเข้าได้ไหม เออเข้าได้ด้วยฮะเฮ้ยดีนะเว้ยเข้าได้ด้วย อะไรเสียงอะไรอะ <laughs> เสียงอะไรวะโอเคแล้วข้างหลังร้านเข้าได้ไหมเฮ้ยหลังร้านเข้าได้ด้วย นี่เหมือนมันจะเป็นที่เก็บของแล้วก็ที่ล้างถ้วยล้างอะไรนะผมว่า เออตรงนี้ก็ถือว่าสุดยอดอยู่ฮะ โอเค เฮ้ยใช้ได้อยู่ท่านผู้ชมใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่แต่ว่าบ้านแต่ละหลังเนี้ยไม่แน่ใจว่ามันเข้าได้หรือเปล่าผมคิดว่าน่าจะเข้าไม่ได้นะเพราะว่าน่าจะเป็นบ้านประกอบฉากนะใช่ฮะเข้าไม่ได้ฮะแต่เอ่อสถานีตำรวจนี่ผมว่าน่าจะเข้าได้นะ ตรงนี้เข้าไม่ได้หน้าประตูนี้น่าจะเข้าได้ เออเข้าได้ฮะโอเค สำหรับในนี้มันก็ ไม่ค่อยจะมีอะไรหรอกผมว่ามันก็เป็นสถานีตำรวจเล็กๆอะไรแบบเนี้ยเออมันคงไม่มีอะไรหรอก โอเค เดี๋ยวลองไปดูบ้านแต่ละหลังก่อนดีกว่านะว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ย ก็ไม่น่าจะเข้าเอ้ยมีจักรยานด้วย จักรยานมีจักรยานไม่มีล้อฮะ <laughs> เออแต่ละหลังเนี่ยผมว่าน่าจะเข้าไม่ได้นะ มันเป็นบ้านประกอบฉากแน่นอนนะผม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 เออดูทรงละ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยถ้าเราขี่มาตรงนี้เหมือนมันจะมีรถวิบากด้วยแต่ว่ามันจะสปอนมาหรือเปล่า ปกติแล้วมันจะจอดอยู่ประมาณแถวนี้ หรือเปล่าวะ ถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวลองขี่ลงมาดูตรงนี้แล้วกันมันอาจจะอยู่ข้างล่างนี้ก็ได้นะ นี่มันจะมีทางลงมาอีกฮะนี่ถ้าเราขี่ตรงไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็มันจะมีทางโค้งให้เราเลี้ยวเนี่ย มันน่าจะมีรถวิบากนะ ใช่ไหม อืม ไม่น่ามีเอ้ามันก็ทางเดียวกันนี่หว่า <laughs> เฮ้ยตัวนี้มีปั๊มด้วยมินิว่ะปั๊มมินิท่านผู้ชม นี่ไง มันมีปั๊มด้วยเออก็เอาเรื่องอยู่นะแบบนี้ แต่ก็ซอมบี้เยอะเหมือนกันท่านผู้ชมเยอะไม่แพ้กับในเมืองเลยฮะเยอะมากๆผมหวังว่านะในเซฟเอ่อซอมบี้ครั้งนี้เนี่ยมันคงจะไม่เป็นแบบรอบที่แล้วนะ <laughs> ถ้าเป็นแบบรอบที่แล้วนี่ผมบอกเลยว่าไม่เล่นนะผมบอกเลย ใช่ถ้าเกิดมันยังเป็นอีกนะผมก็ไม่เล่นนะก็จะจบโปรเจกต์ซอมบี้ลงเพียงเท่านี้เลยแล้วกันเออถ้ามันยังเป็นอีกนะถ้ามันไม่เป็นก็เราก็จะเล่นไปเรื่อยๆเลยนะเราจะผมจะไม่จบเลยนะในตัวนี้ผมอาจจะเล่นเป็นซีซั่นก็ได้นะเอออันนี้ก็คือซีซั่นแรกนะผมก็ยังเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง มีร้านสะดวกซื้อด้วยเข้าได้ไหมเฮ้ยเข้าได้ด้วยเออกูปล้นเลยแล้วกันนะ <laughs> เออได้มาทั้งทีปล้นเลยแล้วกันจริงๆการปล้นครั้งเนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรหรอกมันก็ปล้นแบบว่าให้ให้เห็นว่าเออมันเข้ากับสถานการณ์ซอมบี้ในการปล้นเอาอาหารอะไรแบบเนี้ยเออโอเคด้านนี้ปล้นได้ไหมไหนมาดูซิ อีกด้านหนึ่ง โอเคไม่น่าได้ละแล้วก็ตรงนี้ล่ะ โอเคตรงนี้ปล้นได้ฮะปล้นมาปล้นมาปล้นมาเอามาให้หมดเลยโอเคหลังร้านล่ะหลังร้านมีอะไรไหม หลังร้านไม่มีนะปกติแล้วนี่มันจะสุ่มนะบางร้านก็จะมีเป็นพวกปฐมพยาบาลนะเออ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง ไปฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูอีกข้างบนนะเพราะว่ามันจะมีข้างบนอีกอยู่มันจะเป็นพื้นที่อ่ะกูลองรถนี่หว่าลืม มันจะเป็นพื้นที่เอาไว้ให้คนขึ้นไปตั้งแคมป์นะข้างบนนะข้างบนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันโอเค มาถึงละแถวนี้ซอมบี้ก็น่าจะเยอะเหมือนกันนะเนี่ยข้างบนเนี่ยแล้วก็ข้างบนนี้เป็นไปได้มันอาจจะมีรถวิบากเหมือนเดิมนะผู้ชมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูฮะ นี่แถวนี้ก็ซอมบี้เยอะ เยอะเหมือนกันเลยแถวนี้เนี่ยซอมบี้เยอะเหมือนกัน ไม่มีของฮะ ตัวนี้ไม่มีของก็ยิงต่อไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนนะนะเผื่อมีรถวิบากถ้ามีเดี๋ยวผมก็จะขี่ลงมาเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะจอดรถไว้นี่แหละเดี๋ยวจะขึ้นไปดูข้างบนเนี่ยฮัลโหลมีใครไหมดูเหมือนจะไม่มีฮะถ้าเป็น mod ซอมบี้เนี่ย เขาจะเอาออกหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ น่าจะเอาออกนะถ้าเกิดไม่เอาออกเนี่ยสวยเลยนะฮะเออพูดไปพูดมาแล้วเราเล่นซอมบี้นี่เรายังไม่ยังไม่ค่อยจะได้ขี่รถมอไซค์เลยนะ เออจริงๆอยากจะขี่ด้วยนะท่านผู้ชมนะแต่ว่ามันไม่มีอ่ะมันหายากนะท่านผู้ชม เออโอเคไปเดี๋ยวเราจะไปช่วยเหลือผู้รอดชีวิตดีกว่าไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นกับผมได้หรือเปล่าเพราะว่ามันมีศพนั่งอยู่ข้างในฮะ <laughs> เออว่าแต่เรา craft repair kit ได้หรือยังเฮ้ย craft ได้แล้วโอ้โห เอาของจากซอมบี้ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะซ่อมรถคันนี้ดีกว่าฮะ เดี๋ยวไปนึงซอมบี้ซอมบี้มันมากวนใจเดี๋ยวเราจะซ่อมรถได้ไม่สำเร็จนะโอเคไปซ่อมรถนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเทเวอร์มันจะวิ่งหนีนะซึ่งมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นี่วิ่งหนีละโอเค มาซ่อมต่อฮะ ลุยเทเวอร์รีบๆเลยรีบๆเลยน้องก่อนที่ซอมบี้จะเข้ามาตุยตูดมึงนะนี่โหดูดิมันก้มให้ด้วยฮะ <laughs> เฮียเข้าทางเลยเย้เสร็จแล้วเรา craft ได้อีกเลยนะเนี่ย โอ้โหทำไมอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไปทางนี้ข้างหลังข้างหลังโอเคไปเดี๋ยวเราไปช่วยเหลือผู้รอดชีวิตดีกว่าข้างบนนี้ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ มันก็มีเยอะอยู่ใช่ซอมบี้มันก็เยอะอยู่มาฮะเดี๋ยวเราจะเป็นโตเกียว drift นะฮะมันเป็นโตเกียว drift หรือว่าโตเกียวอะไรวะเนี่ย <laughs> ผมว่ามันแบบนี้มันไม่ใช่โตเกียว drift แล้วมัน drift ไม่ได้แล้วนะผู้ชมคือรถมันเยอะฮะเนี่ยมีซอมบี้วิ่งด้วย โอเคไปเดี๋ยวเราจะไปช่วยเหลือช่วยเหลือผู้รอดชีวิตนะ เดี๋ยวว่าแต่มันอยู่ไหนนี่ไง แล้วก็ loot drop ไปเพ่น drop ไม่เห็นเลยแฮะ เออหลังจากที่เราขึ้นไปแล้วไม่เห็นเลยฮะอะไรวะเนี่ย โอ้มึงมาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้วะเนี่ยนี่ไง loot drop มาละโหเพิ่งพูดฮะ อีเจนี่มันมีไม้ เราจะเอาตัวที่มันมีปืนนะฮะนี่ไงสองตัวนี้มีปืนนะฮะโอ้โหมันยิงละมันยิงละโอเคเดี๋ยวเราจะจอดรถไปข้างล่างนะเดี๋ยวจะลงไปข้างล่างไปช่วยมันมาคุยกันก่อนเออมาคุยกัน มาคุยกันโอ้โหเสียงปืนดังมากฮะ ตอนนี้เสียงปืนดังมากโอเคมาเจ๊เจ๊โอ้โหเจ๊นี่มันมีปืนกลฮะ ได้ไหมคุยได้ไหมโอเคคุยได้แล้วไปไปไปมานี่มานี่มานี่ตามมาตามมาตามมา มาเร็วมาเร็วเดี๋ยวพาไปเอา loot drop ฮะเดี๋ยวพาไปเอา loot drop เฮ้ยซอมบี้วิ่งซอมบี้วิ่งอยู่ไหนวะ ไม่รู้อะที่รู้ๆกูไปก่อนละ <laughs> เออที่รู้ๆกูไปก่อนละ มาเออเดี๋ยวซอมบี้ซอมบี้เว้ยเออมึงมึงเอาปืนออกมาดิวะเฮ้ยมึงโดนต่อยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เออยิงหัวแม่งเลยฮะ ไหนมาดิ มาดิน้องมาดิโอเคไปเดี๋ยวเราจะรีบไปเดี๋ยวมันจะทัน loot drop เราเปล่าเนี่ยโอ้โหทำไมมันอยู่ไกลจังวะ loot drop ไกลมากแล้วเพื่อนมันก็ขึ้นมาไม่ได้อีกโอเคผมจะต้องลงไปเอาให้มันนะ โอ้ยชน โอ้โหรถติดหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคไม่ติดฮะมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ไหนมากันครบหรือยังเหลืออีกคนนึงนะฮะโอ้โหอีเจ๊กูก็เดินแบบชิลเลยฮะ <laughs> เออ เข้าไม่ได้เนาะมาเร็วๆเจ๊เร็วๆเร็วๆเร็วๆโอเค เจ๊ขึ้นมาละ ไปเดี๋ยวเราไปดีกว่าโอ้โหทางเข้าทางออกนี่มันยากชิบหายเลยชิบหายเอ้ยโอเคเดี๋ยวมันจะทันหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ ว่ามันจะทันหรือเปล่า เอาทำไมอันนี้มันหายวะ โอเคเนี่ยมาลองดูจะทันไหมทำไม จี พี เอส มันเป็นแปลกๆวะท่านผู้ชม มันไม่ mark ให้อ่ะนั่นไง mark ละเหมือนเหมือน จี พี เอส มันจะ bug เลย โหทันหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่น่าทันนะนี่ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงทันหรือเปล่า ถ้าเราลัดไปทางนี้น่าจะทันนะโอ้โหสภาพนี้ไม่น่าทันแล้วฮะ <laughs> ไม่ทันละโอ้โหอะไรวะเนี่ยพลาดรู้ต่อไปอีกอะ โอ้โหหายเลย อะไรวะ เดี๋ยวเรารอรอบต่อไปก็แล้วกันนะฮะโอเคเพิ่งพูดมันก็มาเลยฮะมันมาติดต่อกันเลยโอ้โหอยู่ข้างหลังเรา เห็นไหมเนี่ยมันเหมือนมันไม่ mark ให้เลยนะผู้ชม หรือว่ามันมีเป็น map อยู่ข้างบนนั้นทับเหรอวะมันเลยไม่ค่อย mark ให้เรา โอเคไม่เป็นไรไม่ mark ไม่เป็นไรฮะ โอ้ มันอยู่ข้างในกันเลย มาตั้งอะไรตรงนี้วะเนี่ยไอชิบหายผมมาผิดเลนไงประเด็นผมนึกว่ามันอยู่แถวถนนตรงนั้นผมก็เลยออกมาจากถนน โอเคโอ้โหไหวไหมเนี่ยรถกูเนี่ย <laughs> skill การขับรถติดลบฮะชิบหายโอเคมาละ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไม่ใกล้มากนะเดี๋ยวตายหาฮะ อาวุธเราก็ยังไม่มีมากมายนะ แต่เพื่อนเราเนี่ยมันจะรอดหรือเปล่าเนี่ย โอเค อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห มึงยิงโดนระถังระเบิดเลยวะ โอเคเดี๋ยวเราจะจอดข้างบนนะ ดูเหมือนว่ามันจะ ใครวะนั่น พวกใครวะ ใครวะนั่นวะทำไมมัน ปะปนกันไปเยอะจังวะ พลพลทหารอยู่ไหนวะเนี่ย หรือว่าไม่มีแล้วเหรอ เอ้าเอ้ามันคือใครวะเนี่ย เฮ้ยมันน่าจะเป็นพวกโจรด้วยหรือเปล่าวะเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นพวกโจรด้วยนะโอเคเดี๋ยวยิงไปก่อนพวกซอมบี้เนี่ย ยิงไปก่อนนะนั่นไงนั่นไงมาอีกละมาอีกละมาอีกละ น่าจะเป็นฐานมันหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่รู้นะเฮ้ยเดี๋ยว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 แป๊บนึงซอมบี้วิ่งซอมบี้วิ่งซอมบี้วิ่ง ซอมบี้วิ่งอยู่ไหน แล้วว่าเดี๋ยวมันอยู่ไหนวะเนี่ย หาไม่เจอฮะ เอ่อ ซอมบี้วิ่งเดี๋ยวแป๊บนึง มาพร้อมกับซอมบี้วิ่งฮะเอ้ยเดี๋ยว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  เอ้ยยิง เอ้ยเพื่อนกูเพื่อนกูเพื่อนกูเดี๋ยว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  ไอ้ซอมบี้หน้าโง่โอเค ไหนวะไม่เห็นไม่เห็นตัวฮะ อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อนั่นไงเห็นแล้วใช่ไหม อ๋อนั่นไงนั่นไงอยู่ข้างในฮะอยู่ข้างในโอเค ยิงไปฮะเกือบตายเลยกูใช่ไหม น่าจะหมดแล้วนะ หรือเปล่า เออน่าจะน่าจะหมดแล้ว ไม่หมดก็คงตายฮะเราอะหมายถึงเราอะเออโอเค เออถ้าไม่หมดเราก็ตายฮะ โอเคน่าจะหมดแล้วนะฮะโอเคเก็บของมา ได้มากี่ชิ้นได้มาห้าชิ้นนะโอ้โหทำไมน้อยจังวะ โอ้ได้ให้กูได้มาน้อยมาใช่ไหม โอเคอะไรเราเก็บอะไรมาด้วยอะไรเนี่ยมันคืออะไรอะ ไม่รู้กดไปก่อนแล้วกันนะอ๋อได้เงินมา เออได้เงินมาก็ดีเหมือนกันฮะ bandage เรา craft ได้ไหม ไหน bandage craft ได้ฮะโอเค craft ได้เยอะเลยโอเคป่ะ นี่เรามีรถหนึ่งคันฮะตรงนี้เหมือนจะเป็นรถเฮ้ย weapon drop มาโอเคเดี๋ยว weapon drop ใช่ไหมเราจะไปเอาก่อนแล้วกันโอ้มันอยู่ไหนวะเนี่ยเหมือนรถคันนี้นั่งได้สองคนนะ โอเคสองคนก็สองคนฮะ ดีกว่าไม่มีนั่งเนาะแล้วคันนี้ไม่อยากเอาไปเพราะว่ามันสูงนะผู้ชมใช่มันสูงอ๋อแสดงว่ามันเกิดอยู่ท่านผู้ชม พวก weapon drop มันเกิดอยู่ข้างบนตัวนี้อยู่เออดีเลยฮะแสดงว่าถ้าเกิดเราอยู่ข้างบนน่ะมันก็จะเกิดเหมือนกันนะเนี่ยใช่ไหมน่าจะใช่แหละเออโอเคมันเกิดอยู่ฮะเนี่ยมันเกิดตามทางตรงนี้เลยฮะนี่เห็นไหมเฮ้ยไปนึงตก ตกมันอยู่ข้างล่างกันเว้ยไปนึงเดี๋ยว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 ตายฮะเดี๋ยวตายเราเลี้ยวเลี้ยวรถดีๆก่อนฮะ <laughs> เลี้ยวรถดีๆก่อนโอ้โหรถรถ spawn เกิดตรงนั้นด้วยเออดีเลยท่านผู้ชมมันมันจะง่ายด้วยฮะ เอาเดี๋ยวไปนึงอ๋อได้ปืนมาจากพวกโจรนั่นเนาะโอเครถระเบิดด้วยโอ้โหโอ้โหผมไม่ต้องจัดการให้มันยากเลยนี่หว่า <laughs> มันตายละใช่ไหมอ๋อเรือเรือเรืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งเดี๋ยวไปนึงเหลืออีกตัวหนึ่งฮะ มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ตายนี่ไงเดี๋ยวเด็ดหัวมันเลยฮะโอเคน่าจะตายหมดแล้วนอกนั้นน่าจะโดนระเบิดแล้วก็นั่นไงตกลงไปตายละเออโอเคมาเพื่อนขึ้นเร็วๆรีบขึ้นรถน้องเดี๋ยวพี่พาไปเอาปืนนี่ฮะนอนแอ้งแม้งกันเลย <laughs> แล้วรถมันระเบิดได้ไงวะเนี่ยโอ้โห รถระเบิดเฉย เหมือนจะมีอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ตาย ใช่ไหม ได้ยินเสียง ใครพูดวะ เดี๋ยว ไหนได้ยินเสียงนะ มันอยู่ไหนวะเดี๋ยวเก็บปืนมาก่อนได้มาสี่ชิ้นฮะ เฮ้ยไหนวะ เหมือนได้ยินเสียงอ้าวหายละอ้าวอะไรของมึงวะเนี่ยสรุปมึงมีหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ไอ้ชิบหายโอเคหลอกดาวหรือเปล่าวะ แต่ได้ยินเสียงนะ เหมือนมันยังไม่ตายเลยเอ้ยเดี๋ยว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 ตายเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาชิบหายแล้วกูตายหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหเชี่ยนี่แหละท่านผู้ชมตายแบบโง่ๆฮะ <laughs> โอ้ยเวนเอ้ยอุ้ย weapon drop มาอยู่ใกล้เราไหม โอ้ทำไมมันอยู่ไกลจังวะโอเคเดี๋ยวเอาก่อนแล้วกันนะเออขอหน่อยแล้วกัน <laughs> เดินเท้าไปนี่แหละท่านผู้ชมไม่มีรถนะ ว่าแต่มันอยู่ฝั่งไหนวะอ๋ออยู่ฝั่งนี้โอ้เดินเท้าก็กว่าจะถึงงานนั่นไงควันแดงๆฮะผมบอกเลยใช้เวลานานมากโอเคใกล้ถึงละ เดินมาก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยพอใช้ได้เลยเพื่อนเราก็เดินมายิงตามทางอีกโอ้โหเสียงดังมาก ไหนมันอยู่ไหน อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเอาสไนยิงเลยนะเพราะว่า เรายังมีอะไรไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยเยอะแล้วก็ไม่ค่อยโหดฮะอ้าวกระเป๋าหายนี่หว่าโอเคไม่เป็นไรให้ก็หายไปเลยฮะเดี๋ยวเราค่อยไปหามาใส่ใหม่นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะเอา sniper ยิงเลยแล้วกันมันถึงจะเป็นงานง่ายฮะ โอเค ขอทำการเด็ดหัวเลยแล้วกันนะ ทะลุสองเลยอู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออโอ้โห